วันนี้มาชมการชิงแชมป์มวยไทย ในรุ่นน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ระหว่างฝ่ายแดงรถเก๋งเพชรหนุ่มน้อยอายุ สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรมาจากประเทศไทยนะครับ กับคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงินราฟาเอลยาเซ่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรเท่ากัน ชกมา ขออภัยนะครับมาจากประเทศฟิลิปปินส์นะครับ รถเก๋งนี่ชกมา เจ็ด ครั้งชนะ เจ็ด ครั้งรวดนะครับราฟาเอลนี่ชกมา สามครั้งชนะสองแพ้หนึ่งไม่มีเสมอนะครับมวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับก็มาดูว่ารถเก๋งจะเพิ่มสถิติให้ตัวเองหรือเปล่านะครับ ชนะ มาตลอดนะครับไร้พ่ายแล้วก็น็อกมาตลอดนะครับมาดูว่าวันนี้เขาจะน็อกแล้วก็คว้าแชมป์ ได้หรือเปล่านะครับเป็นเข็มขัดเข็มแรกของชีวิตเลยนะครับ เป็นนักมวยที่ไร้พ่ายนะครับอายุเพียงสิบหกปีนะครับ มาดูว่า เพลงเข่าเขาวันนี้จะสังหารคู่ต่อสู้ได้หรือเปล่านะครับ รถเก๋งเพชรหนุ่มน้อยนักชกวัยสิบหกปีไร้พ่ายนะครับ ก็ลำมวยอยู่นะครับราฟาเอลยาเซ่จากฟิลิปปินส์ รถเก๋งนี่มาจากจังหวัดอุบลราชธานีประเทศไทยนะครับ เป็นนักมวยฝีมือดี อนาคตไกลเลยนะครับ ราฟาเอลก็ ฝึกฝนมวยไทยมาได้อย่างช่ำชองนะครับลำมวยได้สนุกฟันศอก ลำมวยได้ สวยงามนะครับ เอามาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ กรรมการก็บอกระวังกระจับ มีน้ำใจนักกีฬานะครับ เตรียมความพร้อมอยู่ก็มาดูว่าเข็มขัดแชมป์จะอยู่ไทยหรือฟิลิปปินส์วันนี้นะครับ จะต้านทานรถเก๋งได้หรือเปล่าราฟาเอลวัยยี่สิบเอ็ดปีกับสิบหกปีนะครับ ราฟาเอลเป็นฝ่ายขยับมาจะยักเตะสูงเลย รถเก๋งก็ยังใจเย็นอยู่ ทีไปรถเก๋งเตะสูงขึ้นเหมือนกันมันทุบหนึ่งสองเข้าไปโอ้ราฟาเอล ชวนทะเลาะแล้วตอนนี้บุกใหญ่เลยอ่ะทีไป ราฟาเอลทีเตะโอ้เตะเขาเต็มๆเหมือนกัน รถเก๋งมารถเก๋งเตะเบือด ยังยักใส่กันอยู่ เป็นราฟาเอลขยับเข้ามา รถเก๋งก็เลยใช้ฟันหางปืดไปนี่โดนเตะสูงเลยราฟาเอลเตะสูงไป เจ้าย่างเล่นพับในเอาเล่นพับนอกเกินเหมือนกัน มันหนึ่งสองเข้าไปเลยมันหนึ่งสองก็หน้ามันสองก็หน้าโอ้ราฟาเอลนี่ไม่เล่นด้วยนะครับได้จังหวะก็รู้เลย รถเก๋งนี่ยังดูเชิงอยู่ราฟาเอลมัดปืดเตะตาม ก็จะมัดเข้าหน้านะยังเบือดอยู่ หาจังหวะก็อยู่รถเก๋งเล่นพับในเล่นพับนอกขึ้นราฟาเอล ราฟาเอลขยับเข้ามา หมัดสองข้างหน้าโอ้ รถเก๋งยังถีบไว้อยู่ ยึกใส่กันไหม ถีบราฟาเอลเตะสูงไว้ เตะเจาะยาง รถเก๋งยึกเจ้าคืนอยู่นะครับ ยึกไปยึกมาอยู่ รถเก๋งเตะสูง เตะอีกมาอีกครั้งหนึ่งจับขาได้ราฟาเอลหมัดข้างหน้าเลยโอ้หมัดแกนี่หมัดเครื่องมาเลยนะครับถ้าโดนมีโอกาสร่วงเนี่ยราฟาเอลถีบไว้อยู่ ราฟาเอลขยับเข้ามายึกยักก็ถีบ ยึกไปยึกมา เอาราฟาเอลก็ถีบถีบอยู่เตะสูงเลย เอา รถเก๋งยึกไปยึกมาเตะเวือดเอาราฟาเอลยึกมายังไม่ทำอะไร ยังระวังตัวกันอยู่นะครับยกแรก ราฟาเอลถีบเลยโอ้ถีบเขาเต็มๆเลยมาถึงสองข้างหน้ามาถึงสองหน้าแล้วก็เตะตามแต่ยังไม่โดนเท่าไหร่นะครับรถเก๋งเอาขึ้นมารถเก๋งหมัดเบือดเตะตามเอาหมัดสวนขึ้นเหมือนกัน ราฟาเอล รถเก๋งว่าไม่เป็นไรเข้ามาเลย อ่า ยังยึกยักกันอยู่นะครับยังว่าเข้ามาเลยอยู่เหมือนกันกวักมือเรียกกันอยู่ หมัดเบือดหมัดหนึ่งสองไปเตะไป ราฟาเอล หมัดของแกนี่ออกแบบเป็นหมัดเครื่องนะครับเครื่องไปเลย เตะหน้าไป รถเก๋งก็พยายามเล่นพันนอกอยู่โอ้ เราเรียหมัดสองเข้าหน้าไปแต่ยังถากๆไว้อยู่ รถเก๋งนี่สายเตะอาดีนะครับยังหลบหมัดได้ดีอยู่เรารถเก๋งเตะเข้าลำตัวไปเลย ทีบรถเก๋งทีบไปเราเรียหมัดสอง แต่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงหมัดยังไม่ถึงโอ้ทีบหน้าเลยเราเรียทีบหน้าเลยเนี่ยรถเก๋งว่าเออไม่เป็นไร รถเก๋งยับ หมดยกที่หนึ่งนะครับ โอ้ยังคู่ชี้สูสีกันอยู่นะครับมาว่าตอนยกที่สอง กรรมการสับมือลุยลุยไป ราฟาเอลยังขยับเข้ามาแล้วรถเก๋งเตะสูงเลยแต่ยังเวือด ราฟาเอลจะเล่นพับในเล่นพับนอก หมัดสองไปเตะตามเลยโอ้ทำได้ดีนะครับหมัดแล้วตัดล่างเลยรถเก๋งเจ้ายังเจ้ายังขึ้นเอามันสองไปเตะตาม ราฟาเอลนี่ดุดันเลยนะครับมาวันนี้ รถเก๋งยังตั้งหลักตั้งรับอยู่อ่ายังเจาะยางไปอยู่ราฟาเอลเจาะยางเล่นพับในไป อาทิตย์ รถเก๋งเตะเบือด ราฟาเอล เราเป็นมันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าโอ้เป็นหมัดเป็นหมัดแบบขว้างนะครับไม่ใช่หมัดตรงนะครับ ยังไม่โดนหน้าของเราเอรถเก๋ง รถเก๋งยึกยักยึกทีบรถเก๋งทีบ เตะพับนอกเตะเบือดเตะขึ้นเหมือนกันราฟาเอล เล่นสูงเลย เล่นพับนอกมาหมัดสองเบือด หมัดสองข้างหน้าเลยโอ้โดนแล้วหมัดนี้ยังโดนอยู่รถเก๋งเจ้าคืนแล้ว ราฟาเอลขยับมา ราฟาเอลมันสองข้างหน้าวืดอยู่มันสองข้างหน้าเอาแทงเขาเข้าไป รถเก๋งบอกว่ายังไม่เป็นไรยังไม่เข้าจุดสำคัญนะครับ ราฟาเอลยับอยู่ ทีบ รถเก๋งเตะเวือด ราฟาเอลก็ยับไว้อยู่ราฟาเอล เจาะย่าง ยึดเข้าไปยึดเข้าไปราฟาเอลมันสองข้างหน้าไป เตะสูงเลยรถเก๋ง ราฟาเอลว่าไม่เป็นไรไม่สะเทือนเอาหมัดแลกกันหมัดบวกกันอุ้มราฟาเอลมันสองข้างหน้ารถเก๋งหมัดขึ้นมากันรถราฟาเอลหมัดเวือดเตะตามโอ้โดดเตะเลยนะครับโอ้ยับกระแทกหน้ากัน รถเก๋งหมัดเวือด ราฟาเอลเจาะยางเล่นพร้อมนอกพร้อมในหมัดหนึ่งสองข้างหน้า แล้วรถเก๋งพยายามจะเล่นลำตัวนะครับ คนหนึ่งเล่นหน้าคนหนึ่งเล่นตัวโอ้หมัดของราฟาเอลเข้าหน้าเลยรถเก๋งจะเอาคืนแล้วหมัดเข้าหน้าขึ้นหมัดเข้าลำตัวโอ้ราฟาเอลมันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าเอารถเก๋งก็โดนเหมือนกัน ต่างคนต่างโดนเตะเวือดไปรถเก๋ง หมัดเวือดอีกครั้งหนึ่ง ราฟาเอลรถเก๋งมันว่าราฟาเอลเตะสวนรถเก๋งมันสองโอ้เข้าหน้าไปเหมือนกันต่างคนต่างโดนเอาก่อนล็อกไว้กรรมการแยกมา ต่างคนต่างโดนอยู่นะครับแต่ยังไม่จุดโฟกัสยังไม่เต็มเท่าไหร่โอ้มันสองเข้าหน้าไปราฟาเอลเตะ รถเก๋งว่าไม่เป็นไรยังเดินบุกเป็นตอนนี้ราฟาเอลมันสองเข้าหน้า รถเก๋งยับยับโอ้ศอกสวนแต่วืดไป รถเก๋งยึกยึกเข้าไปรถเก๋งอืมศอกเวือดโดนโดนแข้งของราฟาเอลรถรถเก๋งมันเข้าตัวข้างหน้าไปเอ้า ตอนนี้เป็นรถเก๋งเดินบ้างนะครับ รถเก๋งมันสองข้างหน้าเตะโอ้จับขาได้จับขาได้ตัดล่างทุ่มลงไปเลยโอ้ลุกขึ้นมาไหมรถเก๋งลุกมากรรมการบอกลุย รถเก๋งหมดยกที่สองนะครับกำลังจะยึกใส่นะครับมาว่าต่อกันยกที่สามนะครับ การเตรียมพร้อมจำนวนเจ้าหน้าก่อน อ้าวลุยยกที่สาม เราไปเตะก่อนเลย ยึกมาแล้วโดนเตะเลยรถเก๋งเตะขึ้น รถเก๋งเตะสูง เตะโอ้ไม้กันคอเลยดอกนี้ราฟาเอลมันสองเข้าไปรถเตะโอ้เขาลำตัวเต็มกัน จำไว้ราฟาเอลรถเก๋งก็มันเตะแต่เวือด ราฟาเอลมันสองข้างหน้าอ้าวรถเก๋งแทงเขา เรารถเก๋งมันเข้าลำตัวล่ะ คนหนึ่งเล่นลำตัวคนหนึ่งเล่นหน้านะครับตอนนี้ ราฟาเอลเจาะยางมา รถเก๋งถีบไว้ ราฟาเอลก็ถีบขึ้น เตะวืดไปโอ้ถาดหน้าไปนิดนึง รถเก๋งอืมแต่เจาะยางโดนถีบไว้ แต่ไว้รถเก๋งเตะไว้เล่นนั้นเพราะเราก็เตะขึ้นพร้อมในขึ้นเหมือนกัน หมัดเข้าหน้า ต่างคนโดนเอาแลกเตะกันรถเก๋งเตะ ราฟาเอลก็หมัดเข้าหน้าขึ้น รถเก๋งเตะวืดไป เอาเตะขึ้นเหมือนกันราฟาเอล เอารถเก๋งเตะโอ้เล่นพร้อมนอกยังขา ออกอาการเลยเหมือนกันเอาเอาหมัดเข้าไปกอดคอได้ล็อกไว้เอาแทงเขาไม่ได้กรรมการแยกมา ลูกเตะของรถเก๋งเข้า ต้นขาทำให้สุดเหมือนกันเอาราฟาเอลถีบไว้ รถเก๋งยับเตะเจาะยาง ยังเล่นต้นขาอยู่นะครับเอาเราเวียหมัดทุ่มปืนไป เราเวียหมัดทุ่มเข้าหน้าแต่ยังไม่โดนเต็มเท่าไหร่ รถเก๋งถีบไว้รถเก๋งเตะมัดหน้าโอ้หมัดเข้าลำตัว เราเวียเตะเจาะยางขึ้นเหมือนกันเล่นพับนอกอยู่ถีบไป เราเวียก็อยากเข้าไปเราเวียอืมคนหนึ่งเล่นตัวคนหนึ่งเข้าหน้า เตะแลกกันประสานแข่งกันเลย แต่รถเก๋งขยับบ้างรถเก๋งเจาะยางแต่โดนไม่โดนนะครับเอาเราเวียมัดพื้นเหมือนกัน เราเวียเตะมาเจ้าหน้าที่ฟันหางมาเอา นี่เจ้าหน้าที่หางคืนเหมือนกันคนหนึ่งเจ้าเจ้าหน้าที่ฟันหางใส่เอาคืนเลย ตู้กันทันควันเลย เตะเจ้ายางไป เราเฟลเดินเข้าไปเราเฟลเดินเข้าไป มันสองหน้าไปแทงเขาเข้าไปเอาแทงเขาขึ้นเหมือนกันรถเก๋งต่างคนต่างแทงเอาแทงเขาไปแลกเขากันโยเวียงมาเวียงมาโอ้ไม่มีอะไรกรรมการแยกมา มาลุยกันไหม ทีบ มาเอาขอไปเตะเจ้ายางมาลาเฟลรถเก๋งเตะวืดเหมือนกัน รถเก๋งมันสองข้างหน้า แต่ยังไม่จุดโฟกัสเท่าไหร่ ลาเฟลเขาจะเอาลาเฟลเจาะยางเล่นข้างนอกมันสองข้างหน้าโอ้เฉียดหน้าไปรถรถเก๋งมัดจับขึ้นเหมือนกันรถเก๋งเดินบุก อ่าถีบไว้ลาเฟลถีบอยู่ รถเก๋งมันสองข้างหน้า เตะเจาะยางไว้เอาเราหมัดสวนข้างหน้าขึ้นเหมือนกัน ถีบไว้เอารถเก๋งเตะสูงเลย เตะอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวลาเวลว่าไม่โอ้โดนหมัดของเราไฟสวนออกมาอยู่รถเก๋ง เอาทีหมดยกที่สามนะครับโอ้ คู่ชีสูสีกันอยู่นะครับ ออกอาวุธกันได้เรื่อยคู่ชีสูสีกันอยู่แต่ว่าตอนยกที่สี่ เหลืออีกสองยกอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ กรรมการเช็ดนวมเช็ดหน้าก่อนแล้วสั่งลุยยกที่สี่เอา รถเก๋งจะเข้าไปโดนถีบไว้รถเก๋งหนึ่งสองเข้าไปเราเพียก็กอดคอได้เราก็รถเก๋งแทงเขาแทงเขา แทงเขาจะเข้าไปโอ้แทงเขาเป็นชุดเลย แทงเขาครั้งหนึ่งเราไปล็อกเอวไว้แต่รถเก๋งแทงเขาเอาแทงพยายามจะดิ้นหลุดออกมานะครับเอากรรมการแยกมาเราเฟลพยายามจะดิ้นหลุดอยู่ ตอนนี้รถเก๋งบุกแล้วรถเก๋งแทงเขาเข้าไปเอากอดคอล็อกไว้ล็อกไว้เราเฟลทำไงเราเฟลแทงเขาขึ้นเหมือนกันนะ เอาต่างคนต่างแทงหมุนไปหมุนมาอยู่เอารถเก๋งแทงเขาไม่ได้เอา ติดเชือกกรรมการแยกมาแทงเขาไม่ชัดเจน รถเก๋งก็จะไปเราเวลโอ้เราเวลแทงเขาเราเก๋งแทงขึ้นมาต่างคนต่างแทงรถเก๋งแทงเวียงมาโอ้ล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่เลยเอาออกนอกเชือกไปกรรมการดึงเข้ามาลาฟาเอล รถเก๋งลุยไหมตอนนี้รถเก๋งมันเข้าตัวมันเข้าหน้ากอดคอได้ราฟาเอลแทงเขารถเก๋งแทงอ๋อ รถเก๋งแทงเอาต่างคนต่างแทงอยู่รถเก๋งแทงเขาไปแทงเขาโอ้ตอนนี้วงในเป็นของรถเก๋งแล้วรถเก๋งกดคอมาแทงเขาเข้าไปแทงเขาจะเข้าไป ราฟาเอลพยายามจะดิ้นหลุดอยู่อ่าหลุดมามัดถึงสองคืนเหมือนกันรถเก๋งไม่สนแล้วตอนนี้จากคว้าคว้าแทงเขาอย่างเดียวเอ้ารถ เราก็หมัดสวนมาหมัดสวนมาอยู่ยังจับคอไม่ได้เอ้าจับคอได้แล้วตอนนี้ทำไงเอ้าจะหลุดไปแล้ว เอามันรถเก๋งพยายามจะจับคอแทงเขาจับคอได้คีบคอได้แทงเขาเข้าไปรถเก๋งแทงเขา เอาล็อกคอมาเอาเราไปกันไว้อยู่รถเก๋งแทงขึ้นเอา รถเก๋งมัดปืดไป รถเก๋งกอดคอเข้ามากอดคอได้ครั้งนึง แทงเขาเข้าไปโอ้จับได้คอได้แทงเขาเข้าไปอีกครั้งนึงเราพยายามจะแทงขึ้นอยู่นะครับแต่รถเก๋งแทงเขาเน้นๆเลย รู้ไหมเราพยายามบรรทุกเข้ามาซอกมาซอกมาเอารถเก๋งคว้าคว้าอยู่หาพยานแทงเขาไปพยายามจะคว้าคว้าเอาโดนเขาเลยเอา กอดคอได้แทงเขาเข้าไปครั้งนึง เอา สุดไปเลยนะครับ กรรมการดูอยู่นะครับ บอกว่าโดนกระจับนะครับ กรรมการว่าไม่โดนนะครับอ้าวมาลุยกันไหม ไม่โดนกระจับไม่โดนนะครับ อ้าวซอกไป ราฟาเอลก็หมุนแล้วตอนนี้โดน รถเก๋งไล่แทงเขาแทงแทงเขาเข้าไปรถเก๋งเขาได้แทงเขาจะเข้าไปเอาแทงเขาจะเข้าไปข้างโอ้ราฟาเอลตอนนี้ท้องไส้ปั่นป่วนไปหมดแล้วราฟาเอลกอดคอได้ รถเก๋งกอดคอแทงเขาเข้าไปราฟาเอลว่าจะไม่แทงขึ้นอยู่แต่เข่าของรถเก๋งนี่เอาจนตัวโก่งตัวงอเลย ราฟาเอลเตะโอ้ โดนเข่าจนตัวโก่งตัวงอไปหมดแล้วราฟาเอลต้องต้านโอ้โดนหมัดเข้าตัวอีกครั้งหนึ่ง เอาล็อกคอไว้อยู่แทงเขารถเก๋งแทงเขาแทงเขาโอ้แทงเขาแต่ละครั้งนี่เน้นๆเลยราฟาเอลนี่ดิ้นไม่หลุดเลย เรา รถเก๋งเดินเข้าไปรถเก๋งก็แทงเขาเข้าไปโอ้เข่าของรถเก๋งเลยเราราฟาเอลนี่ตัวโก่งตัวงอไปเลย หลุดออกมาแล้วรถเก๋งหมัดเข้าตัววืดไป หมัดยังวืดอยู่ หมดยกที่สี่โอ้เกือบไม่รอดเลยนะครับราฟาเอล ระฆังช่วยนะครับมาดูครั้งนั้นมาโดนยังไงนะครับ พยายามจะคว้าคว้าอยู่แต่ราฟาเอลก็หมัดทั้งสองส่วนมาอยู่ศอกมา ศอกเข่าแต่ว่าแต่เข่าของรถเก๋งนี่เข้าโอ้ตัวงอเลย เดินลงไปรถเก๋ง แทงเข้าดอกนี้โอ้เข้าที่อกนะครับไม่ใช่โดนกระจับนะครับแต่ราฟาเอล นี่แทงเขาก็ดอกนี้เป็นโดนอกนะครับ สุดลงไปกรรมการก็ดูว่าไม่ใช่โดน กระจับนะครับ อ่ามันเห็นอยู่นะครับกรรมการมองเห็นอยู่เอามาว่าต่อยกสุดท้ายนะครับ ว่าต่อยกสุดท้าย อ้าวกรรมการให้จับมือกันก่อนทักทายกันก่อนยกสุดท้าย อ้าวลุยยกสุดท้าย ราฟาเอลเตะสูงเลยแต่เรารถเก๋งยังไม่เป็นไรรถเก๋งเดินเข้าไปรถเก๋งฟันศอก ราฟาเอลหมุนลงไปครั้งหนึ่ง โดนเข่านี่ไม่กล้าโบกเลยนะครับราฟาเอลโดนเข่าไปยกที่สี่โดนจนสุดเลย เอาเตะมาเหมือนกันราฟาเอลรถเก๋งจะคว้าคอแทงเขาอ๋อจับคอยังไม่ได้เอาจับจับได้แล้วเอาแทงเขาจังเข้าไปโอ้จับคอได้ก็แทงเลยนะกรรมการแยกมา เจอเข่าแล้ว ไม่กล้าบุกหนักเลยนะครับไม่กล้าเดินลุยเท่าไหร่เลยราฟาเอลรถเก๋งก็เตะไป ราฟาเอลมันสองข้างหน้าเอารถเก๋งก็เขาได้แทงเขาจังเข้าไป ก็เขาได้ก็แทงเขาจังเข้าไป แทงเขาจังเข้าไปโอ้เล่นเอาตัวเอ็นไปเอ็นมาแล้วรถเก๋งแทงเขาเน้นๆทั้งนั้นเลย ราฟาเอลยังบุกต่ออยู่อ้าวรถเก๋งก็เขาได้อ้าว ราฟาเอลหมัดสวนอยู่ ราฟาเอลถีบไป ราฟาเอลเตะไป รถเก๋งถีบไปเราจะมันสองข้างหน้ากอดคอได้ล็อกคอไว้รถเก๋งพยายามจะแทงเขาอยู่แต่ราฟาเอลหมุนมารถเก๋งเตะสูงไป ราฟาเอลขยับเข้ามาแล้วรถเก๋งเตะวางแข้งนี้เขาเต็มๆเลย ราฟาเอลเตะขึ้นเหมือนกันมันสองวืดไปโอ้ศอกกลับโดนเอาแล้วเจ๋งแทงเขาแทงเขาจะโอ้กอดได้แล้วเป็นเข่ามาเป็นชุดเลยนะครับ มาเป็นชุดเลยกรรมการแยกมา ออกมามาว่าการลงเวทีเอารถเก๋งมองดูทีมงานแล้ว ทีมงานว่าผ่อนผ่อนเกมนะครับไม่ต้องแลกแล้วรถเก๋งก็ ผ่อนเกมบ้างนะครับทีไว้รถเก๋งทีไว้ แล้วก็หมุนออกไปเตะโอ้เตะสกัดไว้เอาเตะขึ้นเหมือนกันราฟาเอล รถเก๋งส่งสัญญาณสงบศึกแต่ราฟาเอลยังบุกอยู่ราฟาเอลต่อย่างวางสองข้างหน้าเวิร์ดไปโอ้ศอกกลับอีกครั้งหนึ่งรถเก๋งแทงเขาเอาแทงขึ้นเหมือนกันรถเก๋งหมัดเข้าลำตัว รถเก๋งมองดูทีมงานทีมงานก็ว่าเอาผ่อนผ่อน ไม่ให้บุกแล้วนะครับรถเก๋งก็วนลงไป ถีบไว้อยู่ถีบไว้แล้วก็วนลงไปโอ้เราจะมาเข้าหน้าแทงเขารถเก๋งแทงขึ้นเอาแทงเขาโอ้แลกเข่ากันเลยกรรมการแยกมา ติดเชือกกรรมการก็แยกมา เราเบียก็จะเข้าไป หาจังหวะอยู่หาจังหวะรถเก๋งเตะวืดรถเก๋งนี่ผ่อนเกมไปแล้วนะครับ รถเก๋งนี่เตะเอาหมัดวืดเหมือนกันลาฟาเอล ลาฟาเอลนี่หมัดทุบวืดไปรถเก๋งผ่อนเกมประคองตัวไปโอ้ถีไปลาฟาเอล แต่รถเก๋งบอกว่าไม่เป็นไร ทักทายว่าพอละ เตะเลยนี่ยังเข้ามาอยู่เตะเลยรถเก๋งเอาลาฟาเอลซองเข้าไปรถเก๋งเตะวืด ตอนนี้รถเก๋งผ่อนเกมแล้วนะครับเตะมาแล้วก็ม้วนลงไป ลาฟาเอลยังโบกอยู่ หาจังหวะอยู่ โดดเขาก็ไปมาในเบิร์ดนะครับราฟาเอลเอาหมดยกนะครับ ก็มาดูว่าใครจะได้รับการชูมือเข็มขัดแชมป์จะอยู่ที่ไหนนะครับ ก็รอดูคะแนนฟังสัญญาณจากกรรมการอยู่นะครับ มาดูว่า ใครจะคว้าเข็มขัดแชมป์ไปวันนี้ นักชกไร้พ่ายอย่างรถเก๋งนะครับวันนี้ไม่น็อกนะครับ มาดูว่าจะออกมายังไงจะได้เข็มขัดแชมป์ครั้งแรกหรือเปล่านะครับก็เป็นว่ารถเก๋งเพชรหนุ่มน้อยชนะคะแนนไปอย่างเอกฉันท์นะครับโอ้ได้ ชัยชนะนะครับยังเป็นชัยชนะต่อกันต่อเนื่องนะครับรถเก๋งยังไม่มีคำว่าแพ้นะครับ ยังโอ้พร้อมกับคาดเข็มขัดแชมป์เลยนะครับ ชนะมาตลอดฝ่ายนี้ชนะได้แชมป์ คว้าเข็มขัดแชมป์ไปครองเลยนะครับกรรมการก็มาชูมือพร้อมกับคาดเข็มขัดแชมป์ก็ยินดีกับรถเก๋งเพชรหนุ่มน้อยเป็นกำลังใจให้ลาฟาเอลยาเซจากฟิลิปปินส์นะครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ในวันนี้นะครับ